เป็นไงคะวันบรรยากาศวันนี้กำลังจะเกิดขึ้นแล้วกับการดูตอนแรกซีรีส์เรา
ครับก็ตื่นเต้นอยู่แล้ว เพราะว่า เราเหมือนรอ <laughs> เพราะว่ารอแบบรอมานานมากกับวันนี้ เพราะว่าปกติเนี่ยเราถ่ายมามาเจ็ดเดือนเนาะเจ็ดแปดเดือนซึ่งแบบว่ามันนานมาก แล้วก็วันนี้มันถึงแล้วที่แบบว่า อี พี หนึ่งที่ทุกคนจะได้ดูพร้อมกันครับผม
มันเพิ่งปิดกล้องไปปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับเพิ่งปิดกล้องไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ครับสองวันที่ผ่านมา
ใช่
ใครเป็นคิวสุดท้าย
ผมกับพีเอส
มีผม
เอ้ยจะมี
แล้วก็มีนัดด้วยครับสามคน
ด้วย
เป็นยังไงบ้างกับการทำงานที่ผ่านมา
จริงสนุกมากเลยครับผม
อืม
จริงๆปิดกล้องไปเรายังคิดถึงกองอยู่เลยว่ามีอะไรที่แบบเกิดขึ้นมากมายเลย แล้วก็คิดถึงพี่ๆทีมงานทุกคนเลยว่าแบบ มันจบไวมากเนาะ
ใช่
แป๊บเดียวใจหายมากเลย
แบบว่าเหมือนรู้สึกว่าแบบเพิ่งถ่ายไปเองอะแล้วแบบจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
เห็นด้วยกับทุกอย่างที่ทุกคนพูดเลยครับ
ไม่งั้นให้แต่ละคนแนะนำ character ของตัวเอง
อ่ะพี่
เริ่มที่นัท
พี่นัทก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผมนะครับนัทนะครับรับบทเป็นจุนนะครับ character ผมค่อนข้างแตกต่างกับตัวเองครับเพราะว่า จุนนี่คือเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากแล้วก็ค่อนข้างหล่อมากๆด้วย แต่นัทนี่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเลยอะ
แล้วหล่อไหม
แต่หล่อเหมือนกัน ใช่
ขอบคุณมากที่แจ้งให้ทราบ
สั้น
โอเคโอเค
แต่ความเห็น
ประมาณนี้
ส่วนบุคคลส่วนบุคคล
แล้วสิ่งอะไรที่เราต้องเรียนรู้ใหม่เหมือนต้องมานำ
ที่ต้องปรับไปให้มันเข้า character
จริงๆก็มีหลายอย่างเลยครับผมก็เหมือนจุนจะเป็นคนที่อย่างที่ผมบอกเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแล้วก็ต้องปรับท่าทางการเดินการพูดอะไรให้แบบมีน้ำเสียงที่แบบคนละแบบกับที่ ตัวผมเองใน การใช้ชีวิตปกติจะทำอะครับมันก็มีการ work เรื่องพูดเรื่องอะไรมากมายเลยครับ
แล้วใน part ของความหล่อเราต้องปรับเยอะไหมครับ
อันนี้จริงๆไม่ไม่ค่อยปรับเท่าไหร่
ชิว
ชิวๆอันนี้
ส่วนบุคคลมาก
อะไรนะอะไรนะ
ความเชื่อส่วนบุคคล
มาที่โฮม character
ดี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 
อ่าตาคุณละ
ครับผมก็ฮงเขารับบทเป็นดีแลนครับ ก็ดีแลนก็จะเป็นแบบว่าแรปเปอร์ที่ ปากไว อารมณ์ร้อนอารมณ์แบบว่า อยากจะปะทะตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ครับผม
กับตัวจริง
กับตัวจริงผมรักสงบครับ peace ครับผมก็ไม่ไม่ได้อยากจะแบบว่าตีกับใครมากแต่ว่า พอเป็นดีแลนก็ลำบากใจเหมือนกันเพราะแบบจะดูแบบว่าเอ้ยจะดูก้าวร้าวไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่า สังคมเริ่มจะชอบคน bad boy แล้วครับ กับตัวเองครับรู้สึกตัวเอง ครับผมดูมีปัญหาเยอะสุดเลยไอ้นี่มัน พูดมากพูดไม่ดีด้วย
อ๋อดีแลนปัญหาเยอะ
ใช่ก็ปะทะกับตัวเองแล้วกัน
เป็นคนสองบุคลิกในตัวเอง
เอ่อ หมายถึงผมหรือว่าดีแลน
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยสองบุคลิกแล้วเนี่ย
อ๋อ ได้เลยครับ
ตอบด้วย
ปล่อยปล่อยข้ามปล่อยข้าม
วิลเลียม
วิลเลียม
ผมครับเอ่อวิลเลียมรับบทเป็นเทมครับผมเป็น leader ของวงมาครับใช่ อ๋อให้พูดอะไรอีกไหมเอาพูดอีกครับ ก็เป็นคนที่เรียกว่า คอยรับรับปัญหาของเพื่อนครับผมรับปัญหาทุกคนเป็นคนที่แบบ awareness กว้างมาก แบบคอยรู้ปัญหาแล้วก็แบบจะแก้ปัญหาให้แบบตรงจุดให้เร็วที่สุดประมาณนี้ครับ
ครับผมก็โป้นะครับก็เป็นเอ่อคนตกงานมาประมาณหลายปีครับผมแล้วก็อยู่ดีก็ได้ไปเอ่อทำงานในบริษัท entertainment นะครับผมก็เลยได้ไปถ่ายเบื้องหลังให้วงมาครับใช่แล้วตัวโป้เองก็จะเป็นคนที่เอ่อมีความนิ่ง introvert แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ในการแก้ไขปัญหา แล้วก็เป็นคนใส่ใจคนครับ
ซึ่งกับตัวจริงนั้น
จริง ๆ ก็ไม่ค่อยไกลตัวเท่าไหร่ครับผม
เพราะไหน ไม่ความเชื่อส่วนบุคคล
เราจะสู้
ยังไงยังไง
ครับผม
เหมือนหรือแตกต่างเลย
จริง ๆ เราจะเป็นคนที่เอ่อตัวจริงเราจะไม่ได้นิ่งขนาดนั้น คือถ้าสนิทกันแล้วอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าจริงๆโป้เขาจะแบบ keep level ความนิ่งอ่ะกับทุกคนเลยหมายถึงว่าแบบต่อให้สนิทกันแล้วเราก็จะมีความเขินอายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมเองก็ถ้าสนิทกันแล้วก็อาจจะไม่ค่อยเขินอายเท่าไหร่
ครับ
นี่แพ้หน้าเลยนะ
ถูกต้อง
ทุกคนยิ้มทุกคนยิ้ม
ทุกคนยิ้มเหมือนมีอะไร
ตั้งใจฟังไงตั้งใจฟัง
อือฮึ
อ่ะ
ครับ
เลโก้จ๋า
ครับเลโก้นะครับรับบทเป็นนาโนครับผมเป็นน้องเล็กของวงมาครับผมมีความสดใสร่าเริงเป็นที่รักของทุกคนมากๆทำไมหัวเราะกันแล้ววะ
เราดูเหมือนกังวล
อ๋อ ก็พยายามไม่เห็นว่าเนี่ยที่พูดอยู่เป็นเลโก้ครับผม
อ่า
ใช่ครับส่วนนาโนก็จะแบบสดใสมากเป็นคน energy positive ตลอดเวลาครับผม แล้วก็จะเป็นศูนย์รวมจิตใจให้วงไปอยู่ในทิศทางที่ bright ขึ้นได้ เป็น niacinamide เป็นแบบว่าอะไรที่ให้ความกระจ่างใส
เป็น มาแนววิทยาศาสตร์วันนี้
ใช่
ซึ่งเหมือนกับตัวเราไหม
เหมือนกับไม่ครับเลโก้ก็ค่อนข้างที่จะสุขุม แล้วก็เป็นตัวเองในเรื่องของแบบว่า
วิจารณญาณ
ในการรับชม
ผู้พูดรู้สึกยังไงอะไร
อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลป่ะเนี่ย
ฝั่งนู้นสี่คนยิ้มแบบอยากพูดแต่ว่าเหมือนเอ็กก็พูดไม่ได้เหมือนกัน
เขาเอ็นดูครับผมก็เชื่อว่าเออสำหรับตัวเลโก้ก็นั่นแหละครับผม เป็นที่รักครับผมแค่นั้นพอ
ครับผมก็รับบทเป็นเปเปอร์นะครับเปเปอร์ในเรื่องก็จะเอ่อใช้เหตุผลค่อนข้างเยอะครับ แบบว่าจะเข้าใจทุกแบบจะพยายามเข้าใจทั้งสองฝ่ายสมมติมีปัญหากัน หรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจะพยายามเข้าใจทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามหาทางแก้ไขครับ
และซึ่งกับตัวจริงนั้น
ไม่ค่อยเหมือนนะเปเปอร์
ไม่เหมือนตรงไหน
คือเหมือนเปเปอร์
หลายตรงอยู่
เหมือนเปเปอร์ในเรื่องจะแบบ
ใครพูดคำว่าหลายตรงอยู่นะ
เปเปอร์ในเรื่องจะพูดแบบพูดช้าๆ พูดเบาๆอะไรเงี้ยเหมือนว่าแบบเรียบร้อยเรียบร้อยเนินๆหน่อย ซึ่งตัวจริงค่อนข้างผงผางพันแล่น
อ่า
สแมนแตนสุดๆ
พูดเยอะอะไรเงี้ย
นิดหน่อยสมอย
พูดไม่หยุด
Yes, sir
พูดเยอะ พูดดัง
อันนี้ให้พี่ตุ้ยถามพี่ตุ้ยนี่เขาถามพี่ตุ้ยอยู่
อ๋อโทษโทษ
พี่ตุ้ยตอบ
มัน
ช่วยขยาย
ไม่ใช่
ขอขอรีวิวด้วยอยากร่วม
ใช่ใช่เหมือนเหมือนแบบเขาแบบไม่เห็นภาพ
ห้าดาวมีคอมเมนต์ด้วย
เหมือนไม่เห็นภาพอะไรเงี้ยใช่
ขอบคุณมากครับน้องวิลเลียม
ถ้าพูดถึง part การแสดงมันยากง่ายยังไงเพราะแต่ละคนอะอย่างพี่เอสก็เคยแสดงมาบ้างแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นบทนำเรื่องแรก เรารู้สึกว่าเราต้องพัฒนาอะไรหลาย ๆ อย่างมาก คือหมายถึงว่าแบบที่ผ่านมาเรายังไม่ได้แบบรู้รู้ซึ้งถึงการแสดงมากขนาดนั้นเลยครับด้วยความที่ว่า layer ของตัวละครมันไม่ได้มีความยากเท่าของโป้ด้วยครับเพราะว่าโป้เป็นคนที่มี background ค่อนข้างหนา แล้วก็มี conflict ในตัวค่อนข้างเยอะครับผมทำให้มาเรื่องนี้ต้องเวิร์กช็อปกันค่อนข้างเยอะแล้วก็บวกกับเคมีที่เล่นคู่กับวิลเลียม แล้วก็กับของวง LYKN ด้วยอะไรเงี้ยครับก็ต้องมีเอ่อ ice breaking กันเยอะอยู่ครับ
อย่างที่ความที่เรามีประสบการณ์มาก่อนน้องๆมีแนะนำน้องๆยังไงบ้างเขาเป็นน้องใหม่นักแสดง
ใช่ครับ
จริง
เลิกลากันหมดแล้ว
จริงๆเราก็
ไหน
เราก็ช่วยๆกันไปครับเรากระเตงกันไป
กระเตง
กันไป
กระเตงกันไปใช่ครับผม เพราะว่าจริงๆก็เออเราก็เหมือนเริ่มเริ่มเริ่มใหม่ด้วยกันนะครับใช่
อย่างทั้งห้าคนอ่ะพูดถึงเรื่องการแสดงใน part ของเราว่ามันหนักหน่วงยังไงบ้าง
อ่าของผมนะครับก็ผมว่าการแสดงมันทำให้ผมเจออะไรหลาย ๆ อย่างเลยครับเพราะว่าเราได้ฝึกอะไรหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลย อย่างผมก็คือ
เมื่อกี้มันไม่ไหวจริง
อย่างที่บอกไปก็คือฝึกเรื่องการพูดด้วยอะไรด้วย แล้วก็มันจะมีของผมคือตอน build character มาคือครูสอน acting ให้ผมไปฝึกด่าคนนะแบบให้ด่าใส่กล้องแล้วก็ส่งให้เขาฟังผมก็ด่าอะไรไม่รู้ แล้วก็เหมือนมันต้อง build ความ bad ในตัวผมออกมาแล้วก็ซึ่งผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ตัวจริง
พี่ก็ต้องหันมาด่าข้างๆ
อะไรนะฮะ
ลองหันลองลองด่า
ข้างๆอยากด่าใครเนี่ยห้าคนที่เหลือ
เนี่ยห้าคนอนุญาตให้ด่า
มันอยู่ใน character ด่าได้
อ๋อด่าฉันเหรอ
น้องด่าน้องด่าได้นะน้องด่าพี่ได้เนี่ย
เราให้น้องด่าก่อนไหม
นัดด่าใครไม่เป็นครับนัดอยู่เป็นนัดอยู่เออแล้วพอตอนด่าจริงมันได้ไหมมัน
อะไรนะฮะ
พอด่าจริงๆใน character มันแบบได้ตามที่ผู้กำกับต้องการไหม
จริง ๆ มันก็ได้ตามที่ผู้กำกับบังคับ ผู้กำกับต้องการแหละครับ
มันอะไรหลายๆอย่าง
มันพูดยากลิ้นมันพันนี่ขนาดฝึกมาแล้วเนี่ย
หายใจช้าๆหายใจช้า
ใช่ใช่ใช่ก็ได้ครับได้อยู่
เลโก้ชินกับพี่เขาไหมกับ
ครับผม
character เขาอะใน character เขาด่าเขา
ยอมรับเลยว่าในช่วงระยะไตรมาสแรกสามเดือนแรกบอกได้เลยว่า
เก้าเดือนเลยเหรอ
ฮะ
เก้าเดือนสามไตรมาสเลยเหรอ
เกือบเกือบสามไตรมาสครับผมก็เรียกได้ว่าไตรมาสแรกค่อนข้างที่จะไม่ชินเลยครับผมก็รู้สึกว่าเหมือนเราเห็นเป็นพี่จุนหรือว่าพี่นัทอยู่เนี่ยตอนเนี้ยที่เห็นนะครับผม
อ๋อตอนนี้เลยเหรอ
ตอนนี้เลยเหรอ
ณณไตรมาสแรกเอาแล้วผมต้องขออนุญาตนึกในเรื่องของการสื่อสารของตัวเองก่อนนะ แต่ว่าพอมาหลังๆ พอในช่วงแกปที่เดือนที่ สี่ ห้า หก เป็นต้นไปเนี่ยผมรู้สึกว่าเราสามารถแยกออกได้แล้ว เพราะเราก็มีความแบบเออเขาเรียกนะชำนาญมากขึ้นในเรื่องของการเข้าตัวละครออกตัวละครอย่างเงี้ยครับผมตอนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นพี่นัทที่ปากแจ๋วขึ้นละกัน
ได้รับการันตีกับจากเลโก้แล้ว
แต่เหมือนพี่นัทเขาไม่ด่าคนมั่วซั่วเนาะ
จริงครับน้องเลโก้
เริ่มด่า
พี่ว่าเขาจะเริ่มแล้วเนี่ย
ก็ลองดูสิ
แป๊บนึงเมื่อกี้
สู้ดีกว่า
character เราน่ารักเราต้อง keep เราจะมาด่าอย่างนี้ไม่ได้ค่ะลูก
อันนี้เป็นเลโก้แล้ว อันนี้เป็นเลโก้
นะพี่จุนก็
อันนี้นาโน
อะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ
อะอย่างโฮ character เรามันการแสดงมันเป็นยังไงบ้างมันต้องฝึกอะไร
อ๋อผมเหรอผมต้องฝึกโกรธคนแบบไม่มีเหตุผลนะเพราะว่าผมต้องมีเหตุผล เพราะผมไม่ค่อยโกรธใคร คืออยู่กับ LYKN มาหรือว่าอยู่กับพี่เอสมา ผมไม่เคยโกรธใครเลยอะไรเงี้ยทุกคนจะ
ทุกคนเป็นคนดีครับ
ทุกคนไม่ไม่หมายถึงว่าไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ทุกคนเป็นคน
แปลกๆอันนี้แปลก
หมายถึงว่าแบบผมหมายถึงว่าเขาทำอะไรผมผมก็ไม่ค่อยโกรธอะไรเงี้ยเป็นคนไม่ค่อยโกรธ
อ่า ปล่อยจอยปล่อยจอย
อะไรเงี้ยใช่ใช่แต่ว่าพอพอไปอยู่หน้าเซตหรือว่าต้องเข้า character อะไรเงี้ยแบบว่าบางทีผมผมต้องโกรธใครสักคนแต่แบบว่าผมไม่รู้จะเหตุผลอะแบบมองหน้ามันก็แบบ
กดอะไรวะ
โกรธอะไรวะ
อืม
แบบเออโกรธอะไรวะอะไรเงี้ยนึกออกปะก็เลยต้องแบบเป็นแบบ หาวิธีบิวอารมณ์โกรธตัวเองตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
อ่าไม่งั้นพี่ขอให้โฮงทำหน้าโกรธร้อยเปอร์เซ็นต์โกรธ
กดมากอ่ะ โอ้โหอันนี้มีความสุขมาก
อ๋อเหรอ
โกรธยังโกรธอ่ะโกรธร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้มัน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 จะติดตลกนิดนึงเพราะทุกคนมองอยู่
มันจะยากไงมันจะยาก
อ่ะถ้ากดสามร้อยอ่ะสามร้อย
พี่ไปวาดคิ้วให้ผมเพิ่มแล้วกันใหญ่
แล้วอย่างเรื่องบทนะมันเป็นยังไงบ้างเพราะมันต้องพูดแบบว่ายังไง
ๆอ๋อคือ ถ้าคำหยาบเนี่ยจะหลุดมาจากผมเยอะสุดเลยครับ ก็เพราะว่ามันเป็นคนปากแจ๋วพูดแบบพูดตรงๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ มาถึงอะไรนะครับบท
บทพูดแต่บทพูดมันต้อง
แล้วตอบได้
อ๋อ
ด้วยความที่เราเป็นคนพูดเร็วไงแล้วมันในบท
ใช่ใช่จริงๆอ่ะเพราะว่าจริงๆดีแลนมันเป็นแรปเปอร์ใช่ไหมครับมันก็พูดเร็วอยู่ระดับหนึ่งแต่ว่าการพูดเร็วของมันเนี่ยก็ต้องมีก็ก็ต้องก็ต้องรู้เรื่องด้วย อะไรเงี้ยก็เลย
Iconic
ไปฝึกแบบว่าเหมือนครูสอน acting เขาก็ฝึกแบบว่า ฝึกให้ผม พูดช้าลงแต่ว่าพูดชัดขึ้น ใช่ตอนแรกก็เริ่มจากการหายใจก่อนสักพักก็เริ่มจากการ
ก็จะพูดหายใจ
ใช่ตอนเริ่มจากการหายใจก่อนเขาบอกว่าถ้าหายใจช้าลงเนี่ย เราจะพูดช้าลง แล้วสักพักก็แบบว่าก็เหมือนนับที่แบบนับต้องด่าตัวเองผมก็นั่งคุยกับตัวเองเงี้ย ตลอดแล้วก็ recheck ตลอดว่าแบบเออพูดชัดหรือยังรอเรือรอลิงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยยิ่งยิ่งใส่แบบว่า Invisalign ด้วยมันจะแบบว่า
อืม
มันจะ
มันจะเจ็บ
ยากขึ้นอะไร
ไม่แต่ว่าแต่
มันจะปวดแขวนิดนึง
แต่ว่าเนี่ยเราไปลงเสียงซีรีส์มาแล้ว ไม่มีของดีแลนเลย เพราะว่าเขาพูดในซีนชัดมากอ่าถึงแม้ว่าตัวจริง ถึงแม้ว่าตัวจริงจะเป็นแบบนี้
แต่พอเข้า character
แต่ว่าเข้า character คือพูดชัดเลย
จริงๆเราจะใช้ต้องไงกลับมาใช้มั้ยหรือว่าไง
โอ้อืม ขอเก็บไว้ไตรมาสต่อไปแล้วกัน
อะไรมาต่อไป ค่อนข้างทางการ
พูดถึงหุ้นกันทั้งนั้นเลยค่ะ อ่ะเยี่ยม
ผม
กับบท
คำถาม
กับบทกับบทเป็นยังไงบ้างกับการแสดงครั้งแรกของเรา
อ๋อ ก็ยากยากมากเลยเพราะว่าตั้งแต่เวิร์กช็อปเลยเป็นเป็นช่วง period การแบบเวิร์กช็อปคือยากสุดละ ผมต้องแบบว่า ควัก character นี้ออกมาให้ได้ แบบ background ตัวละครเป็นยังไง ที่บ้านเป็นยังไงคือมันต้อง list ออกมาเลยแบบเป็นชีวิตคนคนหนึ่งเลยว่าที่บ้านเขาผ่านอะไรมาหรือว่าตัวเองผ่านอะไรมาก็ ช่วงแรกอ่ะ ยากจนแบบผมแบบร้องไห้เลยแหละแบบแล้วก็ใช้ชีวิตปกติวิลเลียมใช้ชีวิตปกติคือ แปลกไปด้วย เพราะว่าเหมือนเราเครียด เพราะว่าแบบคือจริงๆอะเราเราอยากแสดงมานานแล้วแต่แบบ เราพอมาเจอจริงๆรู้สึกมันยาก ยากกว่าที่เราคิดไว้เยอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันแบบมีพี่นักแสดงบอกว่า เออการแสดงมันไม่ได้ยากมากหรอกเพราะว่า อยู่ perform แบบตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยมันไม่น่าจะแตกต่างกันแต่ว่าพอได้มาลองจริง ๆ แล้วอะมันยากมากมันคนละศาสตร์กันเลยครับ เรามา perform ต่อหน้าก็คือเราเป็นตัวเอง พอเราแบบ มาเป็น character เทมเนี่ยเราก็ต้อง perform การเป็นเทมออกไป ซึ่งแบบว่า ทุกอย่างมันแบบแทบจะแตกต่างจากวิลเลียมเลยเพราะว่าเทมเป็นคนที่แบบว่าจริง ๆ แล้วเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรแบบไหวพริบดีมากอะไรเงี้ย
แปลว่าวิลเลียมไหวพริบไม่ดีเหรอ
เขาจะเป็นคนสังเกตมี awareness รอบตัวอยู่ตลอดเวลา
ดีแต่ว่าน้อยลงกว่าเทมอะไรเงี้ยใช่ใช่แต่ว่าก็
อ๋อ
ก็ถือว่ายากอยู่ดีครับ ยอมรับว่าตอนแบบเริ่มคิวแรกๆเนี่ยก็ยังเป็นเทมได้มาร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่ายังแบบว่าผู้กำกับบอกเป็นเทมไม่หน่อยเป็นเทมไม่หน่อยอะไรเงี้ยแบบผมยังติดความเป็นวิลเลียมอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบเริ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบว่า เราก็ work กับมันมากขึ้น work กับ แบบ background ตัวละครมากขึ้นว่าเทมเป็นอะไรมาเจออะไรมาอย่างเงี้ยก็แบบเรียงไทม์ไลน์ของเรื่องด้วยก็ทำให้แบบดีขึ้นครับ
อ้าวแต่พอเป็นเทมแล้วเราเอาวิลเลียมออกไปยังไงเอ้ยพอเทมเสร็จแล้วจะเอาเทมออกไปยังไงกลับมาเป็นวิลเลียมอ่ะ
ใช่ เออผม drive ด้วยการฟังเพลงครับ ผมจะมี playlist ของเทมเลยแบบเพลงที่แบบว่าคือผมกับผู้กำกับเนี่ยก็แบบว่าคอยแบบว่า สร้าง playlist ว่าแบบว่าเพลงเนี้ยสมมติเราจะเข้า character เทมเราต้องฟัง playlist นี้นะผมจะมี playlist แยกเลยสำหรับวิลเลียมแล้วก็เทมว่าแบบว่าสมมติเราจะวันนี้ออกกองปุ๊บเช้ามาแล้วเราฟังเพลงละของเทมอะไรเงี้ยใช่พี่ feel นั้นอะ
แล้วเทมเขาฟังเพลงอะไรอ่ะอ่ะสักหนึ่งเพลง
spoil ปะเนี่ย
เพลง มันเป็นเพลงเกาหลีอะผมว่ามันจะถ้าร้องมันจะไม่ใช่เพลงเกาหลีอะ
ไอ้ลองอยากฟังอ่ะ
แต่เราเป็นนักร้องนะ
เนี่ยลองลองร้องดูดิ
อันนี้แหละคือบททดสอบ
อืม
ชื่อเพลง Crazy อะไปฟังกันเลย
อ่ะแล้วถ้าเป็นวิลเลียมกลับมาต้องฟังเพลง
เอ่อฮิเล็กไฟครับ
เอ
อ่ะพี่เอส
เอ๊ะไปแล้ว
เอาเล่นไปแล้วเอาพี่เอสไปแล้วคนแรกอ่ะเลโก้จ้ะลูก
เอ้ยไปแล้วครับผม
อ๋อของเลโก้จะพูดในเรื่องของประสบการณ์ที่ผ่านละครคุณธรรมมาแล้วกันเนาะทุกคนน่าจะเห็นประจักษ์กันอยู่แล้ว ยากมากเลยครับผม ตรงนี้แทบจะคนละแบบกับละครคุณธรรมที่เห็นกันใน TikTok เลยฮะมันเป็นอะไรที่ ที่ผมเรียนรู้ใหม่จริงๆตั้งแต่ศูนย์แบบคิดว่าตัวเองเตรียมตัวมาดีแล้วก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ได้เข้าใจกันจริงๆครับผมจนต้องผ่านไปเรื่อยๆต้องอาศัยประสบการณ์ต้องอาศัยทฤษฎีทุกๆอย่างเหมือนเรียนหนังสือใหม่หมดเลยครับผมก็ แรกๆยังโดนโดนเรื่องแบบว่าเล่นโอเวอร์เกินไปหรือว่าเล่นแบบ มากเกินไปตอนแรกๆจะโดนขอให้ลดเยอะมากเลยเนาะก็เข้าใจได้ครับผมพอพอเรามาเห็นในกล้องมันจะแบบ มันจะทำให้รู้เลยว่า อะไรคือระดับที่พอดีแล้วก็ภาพในหัวของตัวผู้กำกับจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับผมพอผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆผมว่าปัญหาของผมที่ต้อง ประสบพบเจอคือ ความเป็นนาโนที่มันจะคล้ายกับความเป็นเลโก้แต่ว่า คนดูต้องรู้สึกว่านี่คือนาโน มากกว่าเลโก้อย่างเงี้ยครับผมใช่มันเป็นความยากเลยแบบ พยายามจะ ทำทุก take ให้ออกมามีความแตกต่างกันมี take หลายๆรูปแบบคือเรื่อง continue เนี่ยผม ช่วยสุดเลยครับผม
ทำไมมันโดดเหรอ
มัน continue คือการที่ต้องแบบเวลาเราเปลี่ยนเซตเปลี่ยนซีนอะไรเงี้ยมันก็จะต้องมีความต่อเนื่องระหว่างซีนใช่ไหมเพื่อแบบความง่ายต่อการ
อ่าอ่าเข้าใจ
edit อะไรเงี้ยผมยากที่สุดเลยฮะ
ก็คือสดใหม่ตลอด
สดใหม่เหมือน
อินพไว้
เหมือนเหมือนคนดำขึ้นผมทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันยากตั้งแต่ตรงนั้นแล้วครับผมแต่ว่าอันนี้มันมาแบบพ่วงมาเรื่องของการแสดงด้วย
อืม
ก็เลยแบบหลายๆอย่างหลายๆอย่างไหนจะเรื่องบทอีกเพราะว่าต่อให้ซ้อมบทมาดีแค่ไหนพอเจอข้างหน้ามันจะมีปัจจัยอีกหลายปัจจัยเลยไม่ว่าจะเป็น blocking คิวต่างๆนานามันแบบ มันยากมากเลยแต่แต่อีกมุมหนึงก็สนุกมากเลยครับ เหมือนได้มาลงเรียนพิเศษที่มีความสุขมาก
อย่างเมื่อกี้บอกเราเหมือนเลโก้พอไปดูมอนิเตอร์เรารู้สึกไงบ้างว่ามันคือเลโก้หรือมันคือ character ในตัวเขา
ถูกผมว่าทุกวันเวลาที่เข้าซีนปุ๊บผมจะกลายเป็นนาโนในแบบที่ตัวเองจะสามารถเข้าใจได้อย่างเงี้ยครับ
เป็นเป็นนาโนไตรมาสไหน
ในไตรมาสที่เรียกว่าพุ่งพล่าน กราฟขึ้นสูง
ในวงด้วยแล้วก็เหมือนจริงๆเป็นคนที่แบบค่อนข้าง แคร์คนอื่น แล้วก็
ตัดข้างๆออกได้ไหม
เป็นคนดี เป็นคนดีแล้วก็แบบ support คนรอบข้าง
รู้สึกเหมือนกำลังจะโดนด่าทีหลังไงไม่รู้
ปูอยู่ปูอยู่
อ๋อโอเค
เป็นคนดีแล้วก็เหมือนแบบคนแบบ support คนรอบข้างเสมอนะครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออเราเราได้รับ positive energy positive energy จากตุ้ยแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบเออเราสนิทกับตุ้ยง่ายเพราะว่าเออเราเป็นคนที่เหมือนแบบ give ต่างคนต่าง give อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันมาด้วยไปภูเก็ตด้วยกันมาอะไรเงี้ยก็ทำให้แบบสนิทกันเร็วขึ้นสนิทกันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็ได้ยินเสียงเขา
Yes,
beatbox อยู่ตลอดเวลา คือนอกจากเลโก้แล้วเนี่ยเออตุ้ยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้กองไม่มีความเงียบเกิดขึ้นเลย เพราะว่าเราจะได้ยินเสียงเขาตลอดเวลา ถูกต้อง แต่ว่าเออเราก็จะมีช่วงอ่อมๆบ้างแหละแต่เราก็ช่วย boost
มีอะไรในใจอยาก
เออ ก็ก็ ไม่แต่ว่าพอตุ้ยเป็นเปปเปอร์เราก็จะได้เห็นตุ้ยในอีกแบบหนึ่งคือ เปปเปอร์ไม่เหมือนตุ้ยเลย
ใช่
อาเซีย
ใช่เพราะว่าเปปเปอร์มีความเป็นผู้ใหญ่มีความเงียบ มีความสุขุม
ใช่
เริ่มแล้วสามสิบวิสุดท้าย
ไม่พูดสเปซสปะด้วย
เออไม่พูดครับอืมอันนี้มีอะไรอยากเสริมไหมฮะ
ไม่มี
มีอะไรอยากเสริมไหมฮะ
ตุ้ยหล่อมากคนนี้
โอ้โห
positive energy
วันนี้ตุ้ยหล่อมาก
เฮ้ยอย่าใส่แว่นได้ไหมมัน damage
อ่ะสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยเปปเปอร์กลับมาแล้ว
ครับผม
อ่ะสุดท้ายแล้ว
ไม่โดนด่าไหม
อี พี มันจะมีความเข้มข้นยังไงบ้าง มันออกเป็นรสชาติไหนถ้าอ่ะวินเนี่ยก็มันเป็นรสชาติสิบสอง อี พี เนี่ย
เรียกง่ายๆกลมกล่อมครับผมนี่เพราะจริงๆตอนแรกเนี่ยคือที่ทุกคนเห็นวันเนี้ย มันจะเป็นการปูเส้นเรื่องของแบบแต่ละคนขึ้นมาเรื่อยๆ จะเป็นการแบบมีแบบมีปมคนนี้มีปมอะไรแล้วก็ไขปมไปเรื่อยๆ แล้วก็มันอยู่ในช่วงแบบว่าช่วง อี พี ท้ายๆจะเป็น conflict ใช่
อ๋อ
อี พี แบบช่วงแบบท้ายๆจะเป็น conflict แล้วครับแบบว่า เกี่ยวกับ iconic เรื่องนี้แล้วว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบมีทำไมทุกคนถึงมีปมอะไรพวกนี้อะไรเงี้ยใช่ก็มันจะค่อยคลายไปเรื่อยๆครับใช่
ครับผม จริงตอนแรกเราอาจจะเห็นโป้เยอะหน่อยเพราะว่าเราก็จะแบบมีการปูเอ่อ background แล้วก็รู้ที่มาของตัวละครว่าเอ้ยเรามาเจอกันได้ยังไงความสัมพันธ์เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอได้มาเจอกันแล้วแล้วมันเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมันก็จะมีเรื่องที่ทำให้เราน่าติดตามหลาย ๆ อี พี แบบต่อไปเรื่อยๆ แบบว่า conflict ที่แตกแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ไปไคลแม็กซ์อะไรเงี้ยใช่ครับผมก็
ดูได้ที่ไหนคะดูได้ที่ไหนยังไง
ครับผมก็ ThamePo HEART THAT SKIPS A BEAT นะครับผมทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผมแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง Netflix เวลาสามทุ่มครึ่งครับ
อืม
มองกลางค่ะ
ก็มีไฟนะคะ
ท่องมาท่องมาท่องมา
โคตรหาเลย
โคตรเป๊ะ
เด็กๆมองกลางครับ
พูดชัดแล้ว
อะไรหลายๆอย่าง
แต่
ไม่ชอบคำนี้เลย
อะไรหลายอย่างคือเริ่มที่
เริ่มที่พี่นั่นแหละ
insert insert แป๊บนึงเดี๋ยวขอ
กล้องไหนอะ
ก่อนแล้วเดี๋ยวเอากล้องกล้องที่มีไฟค่ะ เด็กๆโบกมือได้ค่ะวิดีโอ
แล้วไหนกล้องอยู่ไหน เห็นแต่ไฟ
ได้ไหมช่องวัน ได้ไหมคะ โอเค
บ๊ายบายครับ
หน้าตาย